สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สำนักงานอัยการท้องถิ่นรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเม็กซิโกพบศพ 381 ศพกองรวมกันอยู่ในเตาเผาในเมืองซิวดัสฮัวเรสทางตอนเหนือของเม็กซิโกเบื้องต้นตามการรายงานระบุว่าศพที่ถูกนำไปวางไว้ในเตาเผายังไม่ได้ถูกเผาโดยมีการถูกจัดวางทับซ้อนกันซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าร่างบางส่วนอาจถูกวางไว้ในเตาเผานานถึง2 ปีได้ ตามการรายงานข่าวท้องถิ่นก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้พบศพในบริเวณดังกล่าวนี้ถึง60 ศพ เอลอยกาเซียโฆษกสำนักงานอัยการรัฐชิวาวากล่าวว่าเจ้าของสถานที่ฌาปนสถานมีความประมาทเลินเล่อและไม่รับผิดชอบพร้อมทั้งกล่าวเสริมว่าธุรกิจดังกล่าวนี้ผู้ดูแลจะต้องรู้ดีว่าสามารถเผาศพได้มากเพียงใดในแต่ละวันและไม่สามารถรับงานเกินกว่าที่สามารถดำเนินการได้ ต่อมามีการรายงานว่าผู้ดูแลสถานที่ดังกล่าวนี้ได้เข้ามามอบตัวยังสำนักงานอัยการสูงสุดแห่งรัฐชิวาวาแล้วทางสำนักงานอัยการสูงสุดจะดำเนินการพิสูจน์ทางอาญาต่อไป อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ระบุว่าศพเหล่านี้เป็นเหยื่อของความรุนแรงจากอาชญากรรมหรือไม่เนื่องจากเม็กซิโกเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากกลุ่มอาชญากรเป็นอย่างมาก